บทที่ 13 เงาดาบประกายอาวุธ ชอหุนปิวควบขับม้าพ่วงพีขนคอแดงชานตัวหนึ่ง ออกจากเมืองกิมเล้งบ่ายโฉมหน้าสู่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เนื่องเพราะประสบเหตุการณ์ลี้ลับพิสดารซ้ำซ้อนศัตรูเร้นลับตนเองเปิดเผยตลอดรายทางจึงตื่นตัวเต็มที่พร้อมกับลอบสังเกตดูว่ามีศัตรูสะกดติดตามหรือไม่แต่ทว่าเร่งรุดเป็นเวลา 5-6 วันกลับปลอดภัยไร้เรื่องราว วันนี้ย่างเข้าเชิงเขาเรียกสัวชอหุนปิวควบขับม้าไปตามทางภูเขาซึ่งอยู่ภายใต้ต้นไม้รกคลึมบดบังเห็นเส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวลดเปี่ยมอุปสรรคขวากหนามมีเห็นรถลาม้าต่างผู้คนสัญจรแม้แต่น้อย อาทิตย์บ่ายคล้อยสู่ตะวันตกนอกจากเสียงเกือกม้ากระทบพื้นเป็นจังหวะรอบบริเวณล้วนสงัดงัน เงียบสงัดจนผิดปกติวิสัยชอหุนปิวตื่นตัวขึ้น เลื่อนมือแตะด้ามดาบที่วางเอว กวาดตาคมวาวไปรอบข้างเงี่ยหูสดับฟังสัพพสำเนียง พลันปรากฏวัตถุสิ่งหนึ่งวาบเข้าสู่คลองจักษุกลับเป็นตัวเงินที่ชายในขุมนรกใบหนึ่ง ตัวเงินนรกตรึงติดกับกิ่งไม้ซึ่งยื่นขยายขวางทางใช้ตะปูดำมะเมื่อมตัวหนึ่งเสียบไว้บนตัวเงินคล้ายยังมีอักษรขีดเขียนอยู่ชอหุนเปียวสะท้านใจวูบร่างบังเหียนเพ่งตามองเห็นบนตัวเงินขีดเขียนอักษรเป็นใจความว่า เส้นทางมรณะผู้สัญจรชะงักเท้าชอหุนเปียวหน้าแปลเปลี่ยนเล็กน้อยคำหนึ่งขึ้นนี่หมายความกระไรหรือมีชนชาวอธรรมคิดปล้นชิงผู้คนในที่นี้ไม่หากแม้นคิดปล้นสะดมคงไม่ติดข้อความอย่างเปิดเผย ดูท่ามุ่งมั่นหมายทำร้ายเรา ขบคิดถึงตอนนี้ พลันแย้มยิ้มออกมา กระตุกบังเหียนควบมาสืบต่อ เมื่อบรรลุถึงใต้กิ่งไม้ที่ปักตรึงตัวเงินซึ่งชายในขุมนรก ก็ยื่นมือกระตุกตัวเงินใบนั้นลงมาฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยโปรยลงบนพื้นแค่นหัวเราะกล่าวว่า ยังมิถึงหุบเขาปีศาจลิ่วล้อปีศาจก็ชิงปรากฏกายแล้วหรือ ทางภูเขายิ่งมายิ่งคับแคบ ต้นไม้สองฟากข้างทาง เดินบดบังท้องฟ้า บรรยากาศมืดครึ้มเลือนสลัวคล้ายล่วงหน้าเข้าอาณาจักรปีศาจจริงๆไปได้10 กว่าวา อันปรากฏเงาดำสายหนึ่งพลิ้วละเลี้ยวลงจากยอดไม้สกัดขวางทางไว้ โผล่มาอายุประมาณ60เรือนร่างทั้งผอมทั้งสูงเข้าหน้าสูบซีดดุจวานอนสองคิ้วรุกต่ำตาเขียวปัดดุจอสรพิษร้ายสวมอภรณ์ชุดดำสารรูปคล้ายภูตผีปีศาจที่ผุดโผล่จากห้วงเวจีชอหุนปิว นับแต่ออกท่องเที่ยวในวงนักเลง เคยพบผ่านผู้คนลักษณะประหลาดมิน้อยแต่เพิ่งเผชิญปีศาจร้ายเยี่ยงนี้เป็นคราแรกต้องสะท้านใจเล็กน้อยรั้งบังเหียนม้าไว้ตัวประหลาดชุดดำสำรวจดูชอหุนปิวตลบหนึ่ง พลันหัวเราะเคียกๆกล่าวว่าเด็กน้อยตาบอดหรือไร กระแสเสียงแหบห้าวดุจล่อแตกระคายโสดยิ่งชอหุนเปียวยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าข้าพเจ้าสายตาคมกล้าสามารถสังเกตภูตพรายปีศาจร้ายได้อย่างกระจ่างชัดแจ้ง ตัวประหลาดกล่าวว่ามิฉะนั้นเจ้าคงไม่รู้จักหนังสือชอหุนเปียวกล่าวว่าข้าพเจ้าเรียนหนังสือไม่มากนักมีรู้จักอักษรบางคำจริงๆตัวประหลาดชุดดำเค้นเสียงว่าอย่างนั้นเจ้ารู้จักข้อความบนตัวเงินนรกใบนั้นหรือไม่ชอหุนปิวกล่าวว่า กลับรู้จักดีเพียงแต่มันเป็นสิ่งอัปมงคลข่มขู่ขวัญผู้คนผ่านทางข้าพเจ้าจึงฉีกมันทิ้งไปตัวประหลาดชุดดำสะแยะแยกเขี้ยวแพทย์หัวโร่อย่างคลุ้มคลั่งระคายโสดกล่าวว่าประเสริฐมากเด็กน้อยเรียกว่าอะไร ข้าพเจ้าแซ่ชอนามหุนเปียวที่แท้เป็นดาบลมกรดชอหุนเปียวมีหน้าเราจึงยโสพยองปานนี้ชอหุนเปียวยิ้มพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าเพียงไม่เกรงกลัวภูตพรายปีศาจร้ายหายโสพยองในที่ใด ขณะว่ากล่าวต้องลอบสงสัยใจ ตนเข้าใจว่าฝ่ายตรงข้าม มุ่งเป้าหมายทำร้ายตน แต่ฝ่ายตรงข้ามกลับไม่รู้จักว่าตนคือชอหุ้นปิวแสดงว่าข้อสันนิษฐานตัวเองพลาดผิดไป จึงเอ่ยสืบต่อ ท่านสามารถบ่งบอกนามสูงส่งหรือไม่ เจ้าไม่ทราบว่าเล่าหูเป็นใครหรือชอหุ้นปิวว่าโรพลางกล่าวว่าข้าพเจ้าโรบรู้จำกัดหารู้จักยอดคนเยี่ยงท่านไม่ เล่าหูแซ่ตั้งนามทูชายาผู้ดำหิตโอ้ท่านคือผู้ดำหิตที่ชนชาวลิมพอได้ยินนามก็หวาดหวั่นขวัญฟอหรือ สำเนียงเสียงกล่าวเปี่ยมแววตื่นตระหนกทราบว่าผู้อำมหิตพลังฝีมือสูงเยี่ยม นิสัยโหดเหี้ยมอำมหิตนับเป็นจอมอสูรที่สะสมแต่ความชั่วร้าย ผู้อำมหิตเห็นสีหน้าชอหุนปิวปรากฏแววแตกตื่นจึงกล่าวอย่างภาคภูมิลำพอง เมื่อทราบนามเล่าหูสมควรทราบวาระสุดท้ายที่ล่วงล้ำเข้าเขตห่วงห้ามของเล่าหูกระมังชอหุนปิวกล่าวว่าฟังว่าท่านใช้ตัวเงินนรกกีดกันสถานที่ เป็นเขตห่วงห้าม ผู้ใดผ่านเข้าล้วนต้องเสียชีวิตไม่ผิดเจ้ายังมิรีบคุกเข่าลงคำนับเล่าหูให้เราละเว้นชีวิตลงทันสถานเบาอีกหรือชอหุนปิวหัวร่อฮาฮากล่าวว่าผู้อาวุโสช่างรู้จักกล่าวล้อเล่นนัก อะไรเจ้าไม่โขกศีรษะคำนับหรือ นั่นใหญ่ไม่ใช่วาจาเหลวไหล ผู้อื่นเกรงกลัวผู้อำมหิตท่านข้าพเจ้าหากลิ่งเกรงไม่ ผู้อำมหิตเดือดดาลเป็นการใหญ่กางสองแขนวาดท่วงท่าไม้โถมใส่ชอหุ้นปิวกล่าวอย่างยิ้มแย้มช้ากรข้าพเจ้าคิดถามไทยประการหนึ่ง ผู้อำมหิตกล่าวว่า มีลมอันใดรีบผายออกมาชอหุ้นปิวกล่าวว่าท่านกางกั้นสถานที่นี้เป็นเขตห่วงห้าม มิทราบมีจุดมุ่งหมายใด เจ้ายังไม่คู่ควรรับทราบ ท่านมิยอมบ่งบอกหรือยิงเกรงข้าพเจ้าสอดมือยุ่งเกี่ยวหรือ ผู้อำมหิตขุ่นแค้นจนแทบมีควันพวยพุ่งจากร่างขู่คำรามว่าเด็กร้ายกาจเจ้าลองปัสสาวะส่องดูหน้าตัวเองว่าอาศัยผู้เยาว์คู่ควรกับการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเล่าหูหรือ ชอหุ่นปิวกล่าวว่าขอเพียงข้าพเจ้าบังเกิดความกระตือรือร้น ต่อให้เป็นเรื่องของบรรพบุรุษท่าน นับย้อนขึ้นไป18รุ่นข้าพเจ้าก็สอดมือเข้ายุ่งเกี่ยว ผู้ดำหิตไหนเลยสะกดข่มเพลิงโทสะได้กูร้องเสียงเกลี้ยวกราดเสิกประราดมาอย่างว่องไว ผลักฝ่ามือออกในระดับเสมออกตวาดว่านอนลงพร้อมกับเสียงตวาดปรากฏพลังฝ่ามืออันดุร้ายเกลี้ยวกราดคุมหนึ่งทะลักทลายออกชอหุ่นเปียวระมัดระวังแต่แรกหัวร่อดังยาวนานเอ็นร่างมาทางขวาพลิกลงจากหลังม้าสองเท้ามิทันแต่สัมผัสพื้น ดาบยาวก็ถูกตะปบจากฝักตวัดมือขวาบุกประกายดาบกรีดกระจายจ้าไปดุจสายฟ้าชอหุ่นเปียวออกท่องเที่ยวเพียงปีเศษก็ได้ฉายาดาบลมกรดมาความว่องไวของเพลงดาบเป็นที่คาดคำนวณได้สภาวะฝ่ามือผู้ดำหิตเพิ่งกระแทกออกสภาวะก็วาบถึงไหล่ซ้ายมันผู้ดำหิตหน้าแปลเปลี่ยนไป รีบบิดเอวสลับเท้าเลี่ยงหลบเพลงดาบอย่างบุดบิด จากนั้นรั้งสองมือขึ้นกระแทกกระทันเป็นมรสุมพลังสองขุมใส่ทรงอกชอหุ่นปิวชอหุ่นปิวกรีดร่างเฉียงมาทางขวาเป็นการหลบเลี่ยงจากนั้นยื่นเท้าขวาสะกิดลำต้นไม้ข้างทาง หยิบเจียมพลังดีตัวกลับ กราดฟาดฟันดาบลง กระบวนท่าดาบนี้แปลปราบใส่ดุดฟ้าแลบลั่น อัศนีบาทขนอง ฟันใส่ศีรษะฝ่ายตรงข้ามอย่างรวดเร็วฉับไวเกลียวกราดเหลือประมาณ ผู้ทำเหตุแตกตื่นตกใจยิ่ง เบี่ยงกายหลบเลี่ยงอย่างสุดความสามารถแววเสียงดังขวับมุ่นมวยผมถูกคมดาบฟันหลุดลงมากระจุกใหญ่แทบทำร้ายถูกหนังศีรษะ เมื่อเป็นเช่นนี้สร้างความตื่นตระหนกแก่มันจนควันนี้ดีฟอหน้าแดงฉานจรดใบหัวร่ำร้องว่าที่แท้เจ้าเป็นศิษย์จอมดาบงมงาย ชอหุ่นปิว พลิ้วล่างลงสัมผัสพื้นแต่ไม่ฉกฉวยโอกาสลุกไล่ซ้ำเติม ยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านเพิ่งทราบหรือ มีผิดเล่าหัวชลาเลินเล่อชบุกจึงพ่ายแพ้ในท่าแรกอย่างนั้นตอนนี้คงไม่ชลาเลินเล่ออีกกระมังผู้ดำเหตุกล่าวว่าย่อมแน่นอนสืบเท้าปราดมา กราดฟาดฝ่ามือดังเคลื่อนใหญ่ พลังฝ่ามือหนักหน่วงรุนแรงกว่าตอนแรกเท่าตัว ชอหุ้นปิวหมุนกายดังควับกรีดดาบในมือขวาออกด้วยท่านางแอ่นทลาคลื่นใส่ร่างท่อนล่างฝ่ายตรงข้ามผู้ดำเหตุครานี้ระมัดระวังกว่าเดิม พอเห็นฝ่ามือจู่โจมพลาดผิดก็เคลื่อนร่างเปลี่ยนตำแหน่ง ลบเลี่ยงสภาวะดาบอย่างสวยงามตวัดเท้าเตะกราดมายังชายโครงชอหุ่นปิวตวาดว่ามาได้ประเสริฐร่างยืนหยัดกับที่เพิ่งน้อมร่างท่อนบน ลดข่มดาบลงบุกพอดีฟันใส่เท้าขวาฝ่ายตรงข้าม ผู้ดำหิตรีบหดเท้าคืนกลับ กลางนิ้วชี้นิ้วกลางข้างซ้ายทิ่มสกัดมายังดวงตาทั้งสองของชอหุ้นปิว ทั้งสองกระโดดโลดแล่นดุจสายฟ้าขนองฝน จู่โจมกระบวนท่าคลี่คลายสลายอย่างรวดเร็ว ชั่วพริบตาผ่านพ้นไปหลายสิบกระบวนท่าชอหุ้นเปียวพลันตวาดก้องทุ่มเทไม้ตายของ18ท่าสังหาร นามสะบั้นสามวิญญาณออกประกายดาบวูบวาบสามคราชวนตาละลานพร่าพรายแววเสียงครางดังหนักๆผู้ดำหิตถอยปราจากบงสองวาอาภรณ์ชุดดำที่สวมใส่ถูกกรีดขาดสามแห่ง พอดีอยู่ตำแหน่งปกเสื้อ คู่หัวใจและท้องน้อยมีหนำซ้ำรอยขาดมิ่นทั้งสามล้วนพาดขวางมีความยาวเท่าเทียมกัน หากแม้นชอหุ่นปิวคิดปลิดชีวิตฝ่ายตรงข้าม ร่างของผู้ดำหิตคงถูกฟันขาดสะบั้นเป็นสามท่อน ผู้ดำหิตหน้าบัดเดียวซีดขาวบัดเดียวเขียวคล้ำกล่าวเสียงแหบโหย เด็กน้อยเล่าหัวยอมรับว่า18ท่าสังหารของเจ้าร้ายกาจจริงๆชอหุ่นปิวกล่าวว่าท่านยอมรับการพ่ายแพ้นับว่าเลื่อมใสอยู่ผู้ดำหิตกล่าวว่าแต่เด็กน้อยเจ้าวันนี้อย่าคิดหมายมีชีวิตรอดจากที่นี้ได้ชอหุ่นปิวงันวูบกล่าวว่าท่านยังคิดหักหานอีกหรือมีผิด หากคิดหักหานอีกคราข้าพเจ้าเห็นว่าท่านสมควรเรียกระดมผู้ช่วยเหลือมา ผู้ดำหิตแผดเสียงหัวเราะกล่าวว่า ผู้ช่วยเหลือเล่าหัวมาถึงแต่แรกแล้ว เพิ่งขาดคำ ในดงไม้สองฝากข้างทาง ปรากฏเงาร่างสีสายถลันวูบออกมาดุจวิญญาณพูดพราย ทั้งสี่อายุตั้งแต่50 ถึง 60ล้วนสวมใส่ชุดดำเขาหน้าทุเรศอัปลักษณ์มิผิดแผกจากอสูรร้ายปีศาจร้ายชวนให้ผู้พบเห็นไหวหวั่นควันสยองพวกมันกระชับกลุ่มอาวุธผิดแผกแตกต่างกันมีทั้งกระบี่ขวานกระบองหอกสีหน้าล้วนประดับด้วยรอยยิ้มชั่วร้ายเปี่ยมอาถรรพ์การฆ่าฟันอนมหิตชอหุ่นเปียวลอบสูดลมหายใจอย่างหนาวเหน็บคำหนึ่งขึ้น ผู้ดำหิตท่องเที่ยวเพียงลำพังตลอดมาบัดนี้กลับปรากฏพวกพ้องขึ้นสี่คน มีนำซ้ำสวมใส่อภรณ์เยี่ยงเดียวกัน หรือทั้งห้าเป็นคนของค่ายสำนักใด ความคิดวูบวาบตุดสายฟ้าปากลับกล่าวเสียงกังวานประเสริฐมากเยี่ยงนี้ค่อยใช้การได้ ผู้ดำหิตแค่นหัวโรกล่าวว่าอย่าได้โทษว่าเล่าหู คิดชายพวกมาเขาชัยวันนี้เด็กน้อยเจ้าต้องตายแน่นอนมิทราบยอดคนทั้งสี่นี้เป็นใคร ทั้งสี่ คือผู้กล้าคุณเขาปักมังพี่ใหญ่ชายากระบี่อัศนีห้วยแม้ อันดับสอง ขวานวิชุหวยอุ้ยอันดับสามมังกรเขาเดียวหวยปูอันดับสี่เจ้าพยัคฆ์หวยจุงชอหุนปิวก็เคยได้ยินชายาเสียวลักษ์ปักมั่ง ซึ่งประโคมโหมตนเองเป็นสีผู้กล้าปักมั่งดังนั้นผงกศีรษะต่อบุคคลทั้งสี่กล่าวอย่างเยือกเย็นยินดีที่ได้พบ ผู้ดำเหตุกล่าวเสริมขึ้น เด็กน้อยมีคำสั่งเสียใดหรือไม่ชอหุนปิวกล่าวว่าหามีไม่ข้าพเจ้าเพียงสงสัยว่าพวกท่านทั้งห้ามีแผนมุ่งหมายใดอื่นหรือจงใจดักรอพบข้าพเจ้า เด็กน้อยเจ้ามีอริบาดหมางกับพวกเรา พวกเราจะต้องล่วงหน้ามารอคอยเจ้าชอหุนปิวกล่าวอย่างแช่มช้าข้าพเจ้ากลับรู้สึกพวกท่านหมายทำร้ายข้าพเจ้า ท่านทั้งห้าเป็นพวกพ้องเดียวกับหกพิการหุ้นนำกระมัง ผู้ดำเหตุกล่าวว่า วาจาไร้สาระอย่าได้กล่าว พวกเราหามีไมตรีคบหากับหกพิการหุ้นนำเมื่อหลายวันก่อนข้าพเจ้าเคยพบผ่านหกพิการหุ้นนำ พวกมันเชกเช่นกับท่านทั้งห้า ไม่มีอริบาดหมางใดกับเรากลับลงมือหมายสังหารข้าพเจ้าผู้ดำเหตุแค่นหัวร่อไม่ตอบคำ โบกมือคราหนึ่ง เสียพลักปักมั่งก็แยกย้ายกระจายออกยืนหยัดตามตำแหน่งอันมีเปรียบตระเตรียมจู่โจมระดมใส่ จบบทที่ 13